ครับวักลีครับทุกคน มากันอีกแล้วกับ Outside Game <laughs> จากครั้งที่แล้วผมเล่นได้ประมาณกี่ด่านจำไม่ได้นะทุกคน 1 2 3 4 5มั้งมาต่อกับด่านครั้งที่แล้ว แล้วเขาบอกว่ามี save อยู่แล้วเราจะเปิดเข้าไปลุย save กันดีกว่านะ คืออันน่าจะเริ่มมั้ง อันนี้ส่วนเป็นโหมดที่เป็นดาวน์โหลด save ผมกดเข้าไปเลยดาวน์โหลด save เราไปเริ่ม save กันดีกว่า ตั้งแต่ตอน มันมีอยู่ 3 ห้องมีโจทย์ต่างแบบกัน อย่างเช่น ก็จะเป็นห้อง password ที่ให้ตอบห้องซ้ายสุด จอนี้เป็น password ที่ต้องตอบในห้องขวาสุดก็มีทั้ง3ห้องอะหรือว่ากูต้องเล่นอีกตัวนึงเหรอ เรามาดูโจทย์กันดีกว่า เขากำหนดว่าให้รูปวงกลมมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง AC เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง B เป็นจุดเส้นรอบวงที่กำหนดให้ AC ลบ AB เท่ากับ 2 หน่วย BC เท่ากับ 4 หน่วย มันยากนะ ถ้า D เป็นจุดบนเส้นรอบวง ซึ่งสะท้อนจุด B โดยมี AC เป็นเส้นสะท้อน ข้อใดเป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยม ABD ถ้าได้จำนวนเต็มให้คูณ 10 แต่ถ้าได้จำนวนจริงให้เอาทศนิยม 2 หลักเชี่ย กำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนเต็ม A น้อยกว่า B น้อยกว่า 0 ถ้า x เท่ากับโอ้ กูไม่รู้เฮียยากเกิน x อยู่หน้า y ไม่ต้องเว้นโหแม่งยากจังยากเกิน อันนี้เหมือนจะต้องเป็นข้อเดียวกันนะ อย่างนี้เห็นปะมันเหมือนกันเด๊ะเลย หรือมันไม่ต้องมีสูตรหรืออะไรเลยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวโจทย์ง่ายเกิน password ห้องนี้ให้ตอบที่ห้องกลางเหรอ เฮ้ยหรือว่า password เดี๋ยวนะผมขอกลับไปดูดิ ไปดูแป๊บนึงที่เหมือนกันไหมว่าเนี่ย password ใส่ password ห้องที่นี่ password ห้องนี้ให้ตอบห้อง ซ้ายสุดเหรอ ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ไม่ติดเหรอเหลือวะเนี่ย อ่ะ กดมั่วเลย ห้องขวาสุด ตริงที่ห้องกลางเหรอ ห้องกลางปะห้องกลาง ตริงห้องนี้ให้ตอบที่ห้องขวาสุด ขวาสุดดิ เฮ้ย เปิดด้วย อันนี้ห้องซ้าย อาจจะเป็นซ้ายสุดใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นห้องกลาง อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเปิดอ๋อเฮ้ยไม่เปิดว่ะ ลองดูดิ อันนี้เป็นไง การถอยหลังเชิง normal ห้องด้านข้างจะใช้ password เดียวกัน คืออะไรอ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องนอน4ห้อง3ห้องน้ำราคา20ล้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำราคา5 3ห้องนอน4ห้องน้ำราคา12เดี๋ยวนะห้องเนี้ยมันต้องมีเปิดได้ก่อนดิกดดิ เอามัน send อ๋อเมื่อกี้กูไม่ได้กด send เหรอบ้าน12ห้องนอน4ห้องน้ำราคากี่บาทรวมปะ20บวก5เท่ากับบวก12บวก12อีกทีหนึ่ง49 49ล้าน40หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านทุก ฮะเพิ่มศูนย์หนึ่งดิ เดี๋ยวนะ49ป่ะ52หลัง4เอ้า4ห้องน้ำเหรอการถอยหลังเชิงเส้นการถอยหลัง เข้าซอง อ๋อมันมีสูตรอยู่นี่นะนี่ไงทุกคนสูตรของมันโอ้บัดซบที่สุดนี่ไงมันมีอยู่นะ โอ้ Excel เหรอเฮียโอ้เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ยว่าอะไรจะจบมันเท่ากับตัวแปรตามเนื่องจากค่าของ y ขึ้นอยู่กับค่าของ x อันนี้ก็คือสมการการถดถอยเรามี x แล้วไงเรามีค่า y แล้วเราไปหาค่า a กับ b มาใช่ไหมแล้วมันจะได้สูตรคำนวณตัวนี้ออกมาเรามีค่า2ค่านี้แล้วเราหาแค่ค่า b ค่า b ก็คือสูตรนี้พอเรามีค่า b เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่า a ออกมาเพราะงั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสมการการถดถอยใช่ปะเอางี้ถ้าผมคิดผิดสมการนี้กูเปิดดูแล้วมีอยู่3ตัวแปร n เนี่ยเท่ากับ3มีอยู่3หน่วย x 1 4 x 2 2 x 3ผมจะให้เป็นบ้านหลังที่3นั่นก็คือ3ห้องนอน2ห้องน้ำใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ละ x กับ y ค่าบ้านมันให้ n เหรอ n มันคือจำนวนที่ต้องเป็น3ไม่ใช่เหรอแม่นทำแบบเขาเลยนะผมมี Excel แล้วก็ตาราง Excel นี้นะ4 4 16 2 2เป็น4 3 3เป็น9 x คูณ y 4 3 12 4แล้วก็เท่าไหร่12ป่ะ2ป่ะ y กำลัง2 3 3 9 2 2 4 4 4 16นี่สูตรมันก็คือ b เท่ากับผลรวมของ x คูณ y ใช่ป่ะ sum auto ป่ะ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็ sum auto ไป อันนี้เป็น3นะเพราะว่ามันมีแค่3ตัว30ลบกับ x คูณ y เท่ากับ81ถ้ากูไม่ถูกนะพยายามแล้วหารด้วย3 81หาร3เท่ากับ27 30ลบ27เหลือเท่าไหร่เหลือ3ข้างล่างก็คืออันนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะหาอันสุดท้ายนี่ไงอันนี้29ลบกับ81หารด้วย3เท่ากับเท่าไหร่81หาร3เท่ากับ27ก็เป็น2 3หาร2เท่ากับ 1.5 b เท่ากับ 1.5 อย่างสูตรตรงนี้ใช่ไหม b เท่ากับ 1.5 มันมีค่าอยู่ค่าหนึ่งนี่หว่าที่เราต้องหาเนี่ย Excel กูหมดอายุเฮ้ยมันเปิดเล่นได้อ่ะอ้าว โอ้ปวดหัว Excel หมดอายุมี y อ๋อ นี่ไงที่เขาให้มาไงตามโจทย์ไง x 12 y เท่ากับ4ดิ4ลบ 1.5 คูณ 12 4ลบ 1.5 คูณกับ 12 เท่ากับลบ14 1 4 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน คูณ 10 ไปอีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บ สุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้ผมจะใช้สูตรลับดูแม่งเลย ค่าโพสต์ใหม่แล้วนะทุกคนครับ126ตั้งลบด้วย333หารด้วย3ก็เป็น100ก็เป็น111 126ลบกับ111นะ15 5 6 9 1 3 6 9หาร3 1 3 6 9 456.3หรอลบกับ5 6 9เท่ากับเท่าไหร่112.67สองอันมาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนก็เอามาหารกัน 0.13 ประมาณนี้ ที่ห้องน้ำนะ3 2 4 3 2 6เป็น60 10 48 3 3เป็น9โอเคประมาณนี้ถ้ากูไม่ถูกนะ ขอร้องบอกเลยว่าขอดูเหอะข้อนี้กูไม่ได้จริงกูยอมรับ118นะทุกคนผลรวมของ x คูณ y x กับ y คูณกันเท่ากับเท่าไหร่37คูณ9 37คูณ9หาร3เท่ากับ111 111ลบ1187เลขข้างล่างคือเท่าไหร่ล่ะผลรวม x กำลัง2คือ569แล้วก็ลบกับ 456.33 นี่ก็เป็น 112.67 หาร 112.67 เท่ากับ 0.06 คิดสดเราได้มาละสูตร2อย่างค่า slope ของอันนี้กับอันนู้นนะถูกไม่ถูกไม่รู้นะถ้าเกิดกูผิดนี่ก็ขอโทษแล้วกันนะนึกอยู่ในหัวก่อนแป๊บนึงนะ y มันคือเท่าไหร่อ่ะคือ4เหรอลบกับค่า slope เมื่อกี้เท่าไหร่ 0.06 ไอ้ค่า x มันคือเท่าไหร่ค่า x มันคือค่าบ้านอะค่าบ้านมีทั้ง3ตัวหรือว่าค่า x มันคือ12เลยโอ้ยปวดหัวอ่ะลองดูไหนๆก็มาให้สุดล่าสุดเลยทีเดียวนะผมว่านะค่า x น่าจะคือ37มากกว่าค่าผลรวมเพราะงั้นแล้วเนี่ย y ก็คือ9ส่วน x ก็คือ37อันนี้ก็เป็นค่า slope ของค่า y นะก็คูณกับ37 9ลบ 0.06 คูณ37 0.06 คูณกับ37เท่ากับเท่าไหร่ 2.2 9ลบกับ 2.2 6.78 และอีกอันนึงที่มันต้องใช้ก็เป็นค่าไอ้2เป็น5 5บวก4เป็น9ก็เป็น9เหมือนกันถ้าอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะค่า slope มันเปลี่ยนแล้วนี่13คูณกับ37เท่ากับ 4.81 9ลบกับ 4.81 เท่ากับ 4.19 บวกกับ 6.78 เท่ากับ 10.97 ถูกไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งนะถูกไหมกด ไอ้เหี้ย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะว่ากูทำไม่ได้จริงๆยากเกินมันเป็นสูตรคำนวณคณิตที่เหมาะเจาะนะแล้วก็ลงตัวด้วยแหละแต่ว่ามันต้องใช้ Excel ไงแต่ซึ่ง Excel กูหมดอายุ Excel ชิ้นนี้มันไม่มีสูตรหรือมันมีแต่กูไม่รู้ว่ากูก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็เขาเนี่ยต้องใช้สูตรคำนวณนั่นแหละแต่ว่ามันมีค่า slope อะไรด้วยเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นสูตรเดียวกับตรงนี้แหละหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านแล้วก็น่าจะสูตรอีกตัวหนึ่งมั้งถูกไหม81 ล้านกูทำไม่ได้ทุกคนกูยอมรับว่ากูทำไม่ได้นะมันยากไปแล้วว่ะดูดิเดี๋ยวดูดิเฮียกูอยากจะเลิกเล่นตรงนี้ไม่เปิดกดอีกทีได้ไหมเพราะว่าสูตรเขาอาจจะใช้3รอบ4รอบ ก็คือห้องเดียวกันแต่ว่าเราไม่ได้มาตรงจุดนี้ไงมันก็เลยไม่ได้เปิดป่ะปลอมเท่ากับ0จริงเท่ากับ1รหัสเป็นเลขฐาน10ประเภทของดอกไม้เดี๋ยวนะขอกลับไปก่อนกูต้องทำอีกตัวหนึ่งว่ามันจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาเล่น3ตัวถ้าเล่น3ตัวมันก็สามารถมองง่ายๆเลยป่ะอ่ะปลอมเท่ากับ0จริงเท่ากับ1ฐานเป็น10 4.7 3 1.302 อันนี้มันก็คือ 4.7 อันแรกกับอันนี้มันเป็นคือดอกจริงกับ 5.8 5.8 4.0 มันก็คือเท่าไหร่อ่ะหรือว่าต้องดูฐานหลังเหรอหรือว่าเราแค่ดูตัวเลขตัวเดียววะทุกคนปลอมเท่ากับ0จริงเท่ากับ1นะอ๋อให้ฐานเป็น10ถ้าเกิดสมมุติผมปัดเป็นเลขขึ้นไปให้หมดเลยอ่ะ 4.3 เนี่ยคือกว้างอ่ะเป็นเซนเท่ากันกีบดอกกว้างมันเท่ากับ3เหมือนกับกีบดอกกว้างฝั่งนี้ความยาวกีบก็คือ 1.3 ถ้าเกิด 1.1 มันคือปัดได้เป็น 1 ป่ะถ้าจริงเป็น 1ปลอมเป็น 0 1อันที่2มัน 6.3 6.3 มันน่าจะเท่ากับเลข 6 เลยป่ะอันที่2 3.3 กับ 3.2 เนี่ย 3.2 กับ 3.3 มันคือปัดได้เป็น 3 เท่ากันแต่ว่าถ้าเกิดเป็น 4.5 กับ 4.7 เนี่ยสามารถปัดได้เป็นเลข 5 เท่ากันเลยแล้วก็ 1.6 กับ 1.5 เนี่ยมันก็สามารถปัดไปได้เป็นเลข 2 ปลอมดอกปลอมนะครับไม่ใช่ดอกทองอ๋อผมเดาได้เลยนี่ว่าถ้าเป็นเลข 6 กับเลข 8 อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ปลอม 6.6 กับ 6.8 นะก็คือ 00 เพราะว่ามันคือดอกปลอมไงต่อไป 4.4 เนี่ยกับ 3.2 เนี่ยอันนี้น่าสงสัยอยู่นะทุกคนดูก่อนนะมันคือดอกจริง 1.3 กับ 0.2 เนี่ยเห็นปะก็เป็นเลข 1 นะ ต่อไป 4.9 2 ป่ะวะมันเหมือนจะเป็นจริงเลยอะเหมือนจะจริงยังไงไม่รู้อะเราลองดู1นะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย47ถูกอัน17อันนี้มันเหมือนกับ 2 จริง 1 0 0 1 1 1 1 1 2 3 1 2 3 เท่ากับส่งไปไม่ถูกอะอะไรก็ต้อง Google 71ป่ะเลขใหม่ในความคิดเหรอ71อะ เฮ้ยกูคิดอะไรผิดปะวะเดี๋ยวนะที่ 2.4 มันไม่มีในนี้นะหายากเลยมันไม่มี 2 เลยตรงนี้มันไม่ถูกเลยอะดอกอันเกือบสุดท้าย 49 เนี่ยมันก็คือดอกปลอมเนี่ยผมสงสัยจุดเดียว 1000101 ป่ะ 1000101 อย่างเงี้ยหรอมันก็คือ1คูณกับ2กำลัง6บวกกับ0คูณกับ2กำลัง5กำลังทดทอนไปเรื่อยๆไง64แล้วก็0อันนี้คูณอะไรก็ได้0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  0 0เป็น64บวกกับ0 0 0บวกกับ4แล้วก็บวกกับ1ก็เป็น69เมื่อกี้มัน71ใช่ปะล่ะเพราะว่าผมใช้เป็นเลข1เลขเดียวไง69ดูดิ ถูกไหม โว้ย โอ้